ณ ป่าลึกแห่งหนึ่งในภาคอีสานที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเกินสามย่ำตะวัน มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งสูงตระหง่านเรียกว่าต้นคำหลวง ลำต้นสีทองอร่ามสะท้อนแดดยืนเด่นกลางป่าทึบ ใครที่เคยหลงทางผ่านมาต่างเล่าตรงกันว่า เห็นหญิงสาวงามประหลาดใส่ชุดคล้ายเปลือกไม้ผิวกายเรืองแสงเหมือนทอง เธอไม่พูดไม่ไล่ไม่หลอกแค่มองนิ่งๆ แล้วหายไปในเงาไม้ คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเรียกนางว่านางไม้ทองคำ เป็นนางไม้เฝ้าป่าผู้ไม่เคยพูดแต่จ้องมองหัวใจของผู้ที่เข้าไป จนกระทั่งวันหนึ่ง มีพรานหนุ่มชื่อทิน ผู้เดินล่ากวางเข้ามาในป่าต้องห้าม เขาหลงทางและพบต้นคำหลวงโดยบังเอิญ ที่นั่นเขาเห็นนางไม้ยืนอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเงียบงัน ความงามของเธอทำให้เขาลืมเป้าหมาย ลูกศรในมือร่วงจากฝ่ามือเขาเฝ้ามองเธอทุกวัน นางไม่พูด แต่เฝ้าปรากฏให้เห็นทุกค่ำเหมือนยอมให้เขาอยู่ใกล้ขึ้นทีละนิด คืนหนึ่งพระจันทร์เต็มดวง นางไม้เดินเข้ามาใกล้พรานทินแล้ววางมือบนอกเขาเบาๆ หัวใจพรานเต้นแรงเกินธรรมดา จากนั้นนางก็หายไป ไม่มาอีกเลย ทินเฝ้ารอรอและรอ แต่ต้นคำหลวงกลับไม่เคยส่องแสงอีก เขาเริ่มออกตามหาเธอค้นทั้งป่า จนพบโพรงไม้หลังหนึ่งที่พื้นดินมีเถ้ากลิ่นหอม เขาเอามือแตะเบาๆแล้วพูดว่า หากข้าทำให้เจ้าจากไป ก็ให้ข้าเฝ้าที่นี่แทน จากวันนั้นไม่มีใครพบพรานทินอีก มีเพียงเสียงลมเบาๆที่ต้นคำหลวง กับเงาร่างชายคนหนึ่งยืนก้มหน้าอยู่ใต้ต้นไม้ในคืนเดือนเต็ม หลายปีผ่านไป คนรุ่นใหม่ที่ไม่เชื่ออะไรง่าย ง่าย เข้าป่าไปพิสูจน์ว่าไม่มีนางไม้ทองคำจริง แต่เมื่อเดินไปถึงต้นคำหลวง กลับพบชายในชุดหนังเก่าๆยืนเงียบๆใต้ต้นไม้ เงานั้นไม่ได้มองใคร นอกจากต้นไม้ต้นเดิม เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปเงาก็หายไปช้าๆ พร้อมเสียงกระซิบคล้ายลม อย่ารักด้วยความอยากได้ เพราะบางสิ่งมีไว้ให้รู้สึกไม่ใช่ให้ครอบครอง ข้อคิดจากนายพรานกับนางไม้ทองคำ ความรักที่แท้ไม่ใช่การจับจอง แต่คือการเฝ้ารู้คุณค่าของกันและกัน บางความงามมีไว้ให้จดจำไม่ใช่เพื่อเป็นของใคร